มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าภายในสามวันนี้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คืออะไรนะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ คุณขา สับสดๆ แล้วก็หยิบสดๆไปเลย เห็นไหม เงินก้อนใหญ่ นะคะ คุณจะมีโชค คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ โอกาสทางการเงินจะมา บางคนนะ อาจจะได้รับโอกาสนะคะ ในการทำมาหากิน มีโชคทางการเงิน ใครที่รอคอยเงินนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้มาที่แบบเป็นเงินแบบนี้ แต่ว่าอาจจะมาในรูปแบบของ คนชวนให้ทำนู่นนี่นั่นนะคะ หรือชวนไปทำงานทำธุรกิจนะ ได้เหมือนกันนะคะ ใบนี้นะ ใบแรกนะคะ เปิดมาก็ดีเลยนะ ภายในสามวันนี้เร็วมากๆ คือมันจะต้องมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรแน่ๆนะคะ เกิดขึ้นเนาะ เงินจะมาถึงมือคุณแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะรับไว้ไหมเนาะ เนี่ย แม่หมอขอรับไว้นะ ไม่อยากรับไว้เอง แต่ก็คือสองใบแล้ว แล้วก็เปิดตรงนี้ให้เห็น เปิดพร้อมๆกัน มาเป็นก้อน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ขออีกหนึ่งใบนะ ภายในสามวันนี้ขออีกหนึ่งใบนะคะ คุณเป็นคลิปที่ต้องกดเซฟจริงๆ แม่หมอจะกดเซฟคลิปนี้ไว้ดูคนเดียว <laughs> ด้วย แล้วก็จะแชร์คุณขา โอ้สาธุขนลุก คือใจมันแบบ ใจมันจะไม่รู้จะพูดครับ มันปิติ มันดีใจ ใครจะเปิดไพ่ได้ ได้เงิน เนี่ย สามใบอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ด้วยหรอ แล้วภายในสามวันนี้ด้วย น้ำตาจะไหล นะคะ ใครที่มีปัญหาการเงิน ใครที่รอคอยเงินนะ ภายในสามวันนี้เงินจะเข้ากระเป๋าคุณ และจะมาเยอะมาก เงินมันจะลอยเข้าหาคุณ แล้วมันไม่ได้เข้ามาแค่สามวัน นับจากวันนี้ไปนะคะ สามวันนี้เงินเข้า แล้วก็นับจากสามวันนี้ไป เงินจะไหลเข้ากระเป๋าคุณ น้อมรับคำทำนายนี้ไว้ ไม่พอนะ แม่หมอน้ำตาจะไหลจริงๆ เพราะว่าต้นปีช่วงที่ผ่านมาคือฝืดมากนะคะ แชร์นะคะ แชร์ต่อ แชร์บอกคนที่ควรที่จะได้รับข่าวดีนี้ร่วมกับเรา เปิดให้เห็นกันตรงนี้ แล้วไพ่สำหรับนี้ไม่ใช่เปิดบ่อยๆนะ แม่หมอไม่ค่อยหยิบนะคะ แล้วมาหยิบวันนี้ คุณดูนะคะ โอเค เท่านี้เงินเงินเงิน โอ้สาธุ น้อมรับคำทำนาย